ตอนที่สี่กับตอนที่มีชื่อว่าลมลวง ในตอนนี้มันเริ่มต้นเมื่ออูสทีสไปหลอกชักดาบเชอรี่ เพื่อเอาสร้อยคอชิ้นงามเป็นของขวัญวันครบรอบให้กับเมอเรียลแบบฟรีๆ พอเชอรี่รู้ตัวว่าโดนหลอกเข้าแล้ว เธอก็ร่ายคำสาปใส่อูสทีสและเมอเรียลให้ทั้งคู่หลอกต้มตุ๋นกันเอง แล้วพอกลับมาถึงบ้านเมอเรียลก็เริ่มใช้กลอุบายให้อูสทีสทายเค้กในฝาครอบทั้งสามแต่ปรากฏว่าเค้กไม่ได้อยู่ในฝาครอบสักใบ เพราะเมอเรียลกลับเอามากินเองซะงั้นครับ
Hey!
ต่อมาเริ่มเป็นตาของอูสทีส เขาเริ่มเทชาให้กับเมอเรียลเรื่อยๆ จนเธอธรรมชาติเรียกร้อง เธอต้องไปเข้าห้องน้ำ แต่พอเธอจะเข้าห้องน้ำ อูสทีสกลับเรียกเก็บค่าเข้าครับ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็โชว์เชิงกลอุบายแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ มีทั้งทอยลูกเต๋าเสี่ยงดวง เอาแกะปลอมมาเรียกร้องความสงสารเพื่อให้บริจาคของที่มีค่า หรือแม้กระทั่งเล่นดนตรีก่อกวนเพื่อให้อีกฝ่ายโยนของที่มีค่าให้ และทุกอย่างก็ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆครับจน Courage นำจี้ที่ขโมยกลับไปคืนให้กับเชอรี่ และหวังให้เธอถอนคำสาป แต่เชอรี่ไม่ถอนคำสาปให้ จนกว่าทั้งคู่จะสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป
มันต้องรู้สึก
และแล้ว Courage ก็ได้กลับไปบ้าน พร้อมกับโชว์เห็บที่กัดเท้าของเมอเรียลให้กับอูสทีสทำเอาอูสทีสอยากได้เห็บนั้นกลับคืนมา เขาเลยเอามันกลับ เลยทำให้เชอรี่เข้าใจว่าอูสทีสยอมแบ่งเบาความทุกข์ของคนอื่น จึงถอนคำสาปให้ไปในที่สุดครับ
เขารู้จักแบ่งเบาความทุกข์ของคนอื่นด้วย เอ่อ ถอนคำสาปให้ก็
ได้เสื้อการ์ตูนแท้สวยๆ ราคาถูก ไปเติมได้ที่ Badass Tea Store